ผมเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่เบื่อความเหงามากจนโหลดแอปหาคู่มาเล่น ผมไม่ใช่คนดีอะไรที่ผ่านมาก็มีผิดหวังจากเรื่องความรักอยู่บ้างตามประสาวัยรุ่น จนตอนนี้ก็โสดมาได้ปีหนึ่งแล้ว มีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นเป็นวันที่น่าเบื่อ ผมนอนกลิ้งอยู่บนเตียงในคอนโดของผม เปิดมือถือเลื่อนดูอะไรไปเรื่อย จนไปสะดุดตากับแอปชื่อ Soulmate Plus โลโก้รูปหัวใจสีเทาดูธรรมดา แต่กลับมีบางอย่างดึงดูดสายตาของผมไว้ ผมเลื่อนดูรีวิว มีทั้งดีและแย่ บางคนบอกว่าแมทได้ไว บางคนบอกว่าเจอพวกหลอกลวง ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของแอปหาคู่ แต่มีอยู่รีวิวหนึ่งที่สะดุดตาผมที่สุด มันเขียนไว้เพียงว่า แมทครั้งเดียวพอแล้ว ผมกดเข้าไปดูรายละเอียด มันเป็นคอมเมนต์สั้นๆ จากผู้ใช้ชื่อยศพล89 ไม่มีรูปโปรไฟล์ มีเพียงดาวหนึ่งดาว และข้อความรีวิวไม่กี่บรรทัด แอปนี้ทำผมเกือบตาย แมทครั้งเดียวก็เกินพอแล้ว ดูให้ดีๆ คนที่คุณจะไปเจอมันอาจไม่ใช่คน รีวิวนั้นถูกโพสต์เมื่อเกือบ1 ปีที่แล้ว แต่สิ่งที่แปลกคือ ผมกำลังอ่านอยู่ดีๆ ก็รู้สึกเหมือนตาเริ่มพร่าๆไป อาจเพราะแสงจากหน้าจอมือถือที่กระพริบเบาๆ ก่อนที่แอปมันจะเด้งติดตั้งขึ้นมาเอง ทั้งที่ผมยังไม่ได้แตะปุ่มโหลดเลย ผมคิดว่ามืออาจเผลอไปโดนเข้า ไม่สนใจอะไรมาก แค่หวังว่าจะมีคนมาให้คุยด้วยบ้าง แต่บางทีผมอาจไม่ควรเข้ามาดูแอปนี้เลยตั้งแต่แรกต่างหาก หลังจากติดตั้งแอปมันโหลดเสร็จเร็วจนน่าแปลก ไอคอนรูปหัวใจสีเทาปรากฏขึ้นตรงหน้าจอพร้อมเสียงแจ้งเตือนสั้นๆ สิ้นเสียงหน้าจอมือถือของผมดับวูบลงไป2 วินาที ทั้งที่แบตก็เกือบเต็ม พอกลับมาติดอีกครั้ง แอปก็เปิดขึ้นเองโดยไม่ต้องแตะอะไรเลย พื้นหลังเป็นสีเทาเข้มเหมือนหมอก มีประโยคหนึ่งปรากฏขึ้นตรงกลางจอ เราดีใจที่คุณกลับมา ผมขมวดคิ้วกับข้อความนั้น ผมไม่เคยโหลดแอปนี้มาก่อนเลย แล้วทำไมมันถึงพูดแบบนั้น ผมลองกดต่อไป แล้วหน้าจอก็เปลี่ยนเป็นหน้าโปรไฟล์เหมือนแอปหาคู่ทั่วไป แต่สิ่งที่ทำให้ผมหยุดมองคือ ช่องข้อมูลส่วนตัวมันถูกกรอกไว้ครบหมดแล้ว ชื่อเป็นชื่อผม อายุถูกต้อง ที่อยู่โดยประมาณ คอนโดซอย 48 ซึ่งมันก็ตรงเป๊ะ ผมยังไม่ทันได้เชื่อมกับ Facebook ไม่ได้ให้สิทธิ์เข้าถึงอะไรทั้งนั้น แต่ระบบกลับรู้หมดทุกอย่างเหมือนมีใครกรอกไว้ก่อนหน้า ผมเลื่อนลงดูข้างล่างสุด มันมีช่องความสัมพันธ์ที่ต้องการ แอปใส่คำตอบไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ความสัมพันธ์ระยะยาว ผมเงยหน้านึก มั่นใจไม่เคยใส่ประโยคนี้ลงไปแน่ๆ แต่เมื่อก้มหน้ามองจออีกที ทุกอย่างก็หายไป เหลือเพียงหน้าจอว่างๆ สีเทาหม่นกับข้อความตรงกลาง เนื้อคู่ของคุณกำลังเข้าใกล้แล้ว คืนนั้นฝนโปรยบางๆกระทบกระจกระเบียง เสียงหยดน้ำดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอในห้องเงียบๆ ผมนั่งพิงหัวเตียงเปิดแอป Soulmate Plus ทิ้งไว้ ผมสังเกตว่าแอปนี้ผู้หญิงหลายคนไม่ค่อยจะชัดเจนนัก เธอมักจะไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนกัน บางคนรูปโปรไฟล์เบลอมาก บางคนมีหมวกมาปิดตรงหน้าบ้าง ทั้งที่เป็นแอปหาคู่ ขณะที่กำลังปัดดูสาวๆอยู่ดีๆ หน้าจอมือถือก็กลับไปเป็นสีเทาหมด เพราะมีข้อความเดิมแสดงซ้ำ เนื้อคู่ของคุณกำลังเข้าใกล้แล้ว ที่หน้านี้ผมไม่สามารถทำอะไรได้เลย ไม่ว่าจะเลื่อนหรือจะกดออก ผมพยายามจะปิดแอป แต่ไม่ว่าจะทำยังไง แอปก็ไม่ยอมออก ไอคอนปิดเลื่อนหนีปลายนิ้วทุกครั้ง เหมือนมันตั้งใจไม่ให้ผมออก พอเริ่มรำคาญ ผมเลยกดปุ่มล็อกหน้าจอ แต่ทันทีที่จอควรจะดับ มันกลับกระพริบขึ้นอีกครั้ง พร้อมเสียงแจ้งเตือน มีข้อความใหม่ปรากฏขึ้น อย่าเพิ่งไปสิ คืนนี้เรายังไม่ได้เจอกันเลย มันแสดงให้เห็นแต่ข้อความไม่เห็นหน้าค่าตาของคนที่ส่งมา เวลาตอนนั้นก็ดึกมากแล้ว ข้อความนั้นทำผมแอบขนลุกอยู่หน่อยๆ ผมพยายามกดปิดเครื่องอีกที คราวนี้เครื่องดับสนิท ผมจึงโยนมันไปไว้บนหัวเตียงแล้วหันไปนอน แต่ไม่นาน เสียงแจ้งเตือนเดิมก็ดังขึ้นมาจากโต๊ะหัวเตียง ทั้งที่มือถือปิดอยู่แน่นอน ผมรีบหยิบขึ้นมาดู หน้าจอเปิดเองและมีข้อความใหม่ปรากฏขึ้น เราอยู่หน้าห้องแล้วนะ ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม ผมสะดุ้งเฮือกรีบหันไปทางประตู ในใจคิดแง่ดีว่าต้องโดนปั่นหัวเล่นแน่ๆ ผมพยุงตัวรีบลุกไปดูตาแมวตรงหน้าประตูทันที ซึ่งก็เป็นไปตามคาด ไม่มีใครยืนอยู่ที่หน้าห้องผมทั้งนั้น ผมจึงจะกลับไปนอนต่อ แต่ขณะที่กำลังเดินถอยกลับไปนอน มีเสียงเคาะประตูห้องผมดังขึ้นมาสองครั้ง บรรยากาศเปลี่ยนไปจากผ่อนคลายเป็นกดดันทันที รอบนี้ผมรีบวิ่งไปเปิดประตูออก แต่ก็ไม่มีใคร มีแค่อากาศ ผมคิดว่าตัวเองอาจทำงานหนัก พักผ่อนน้อยจนหูแว่วไปได้ จึงรีบไปนอนทันที ในระหว่างที่กำลังนอนหลับอยู่นั้น หน้าจอมือถือก็สว่างขึ้นอีกครั้ง ผมสลึมสลือหรี่ตามองเล็กๆ ที่มือถือผมเหมือนเห็นภาพของผู้หญิงที่เพิ่งจับคู่สำเร็จโผล่ขึ้นมา ผู้หญิงผมสั้นหน้าตาดีใต้รูปเขียนชื่อว่า มิว ระยะทางน้อยกว่า1 กิโลเมตรใกล้คุณ แต่ผมที่ง่วงมากๆ จึงยังไม่ได้ทำอะไร ฟุบตัวลงนอนต่อไป เช้าวันเสาร์ฝนตกเมื่อคืนทำให้ทั้งเมืองชุ่มไปด้วยกลิ่นอับชื้น แสงแดดลอดเข้ามาทางม่านบางๆ ผมตื่นสายกว่าปกติ มือถือบนหัวเตียงสั่นเบาๆ เต็มไปด้วยแจ้งเตือนจากแอปต่างๆ ทั้งงาน คอมเมนต์ในโซเชียล แต่ที่สะดุดตาผมที่สุดคือแอป Soulmate Plus คุณได้จับคู่กับมิวแล้ว คุณมีข้อความใหม่อีก3ข้อความ หัวใจผมเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว ทั้งเพราะความอยากรู้อยากเห็น และเพราะความไม่สบายใจจากเหตุการณ์เมื่อคืน ผมแตะเข้าไปดู หน้าจอเปลี่ยนเป็นช่องแชทสีเทาหมด ไม่มีแถบเมนู มีแค่กรอบข้อความโต้ตอบระหว่างผมกับมิว เธอส่งข้อความทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนว่า เธอไม่เปิดประตู เรายืนรออยู่นานเลยนะ วันนี้เราจะได้เจอกันไหม ทั้งหมด3ข้อความ ผมนั่งนิ่งอยู่บนเตียง หัวใจเต้นแรง มือเริ่มชื้นเหงื่อ ทันใดนั้นข้อความใหม่ก็เด้งขึ้นมาอีกบรรทัด อย่าคิดว่าเราจะคุยกันแค่ในนี้สิ แอปดับวูบลงแล้วหน้าจอมือถือผมก็กลับไปที่หน้าหลัก ผมพยายามไม่คิดมาก รีบลุกไปล้างหน้าแปรงฟัน แต่งตัวจะออกไปหาร้านกาแฟ นั่งปั่นงานตามแผนที่คิดไว้ ผมพยายามบอกตัวเองว่าแค่พวกมาแกล้ง ร้านกาแฟที่ผมไปคือร้านประจำ อยู่ไม่ไกลจากคอนโด ชื่อร้านว่าเกรบีน ร้านเล็กๆ เงียบสงบ ตกแต่งด้วยไม้และกระจกใส ฝนเพิ่งหยุดตกได้ไม่นาน กลิ่นดินเปียกกับกลิ่นกาแฟคั่วหอมตลบอบอวน ผมเลือกนั่งโต๊ะมุมริมหน้าต่าง สั่งลาเต้เย็นแก้วหนึ่ง แล้วเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมาเตรียมทำงาน เสียบหูฟังเปิดเพลงเบาๆ พยายามลืมเรื่องทุกอย่างให้หมด แต่สายตากลับชำเลืองไปมองมือถือที่วางอยู่ข้างแก้วกาแฟตลอดเวลา เหมือนกำลังรออะไรบางอย่างที่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น 10 โมงเช้าขณะกำลังพิมพ์งานอยู่ดีๆ เสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้น ผมสะดุ้งนิดหน่อย ข้อความแจ้งเตือนในมือถือแสดงขึ้นมาทันที มิวส่งข้อความถึงคุณ ผมกลืนน้ำลายก่อนกดเปิด หน้าจอเด้งไปเป็นกล่องแชทสีเทาเดิม มีเพียงรูปโปรไฟล์เดิม ผู้หญิงผมสั้น หน้าตาน่ารัก แต่ดวงตาจ้องมองตรงราวกับกำลังมองผ่านหน้าจอ ข้อความเขียนว่า กาแฟแก้วนั้นหอมดีนะ แต่เราไม่ชอบลาเต้หรอก เราชอบกาแฟดำ ผมชะงักกึก หันซ้ายหันขวามองไปรอบๆร้านทันที ไม่มีใครรู้จักผม ไม่มีใครมองผม แต่ถ้าสังเกตดีๆ หญิงสาวที่นั่งอยู่โต๊ะมุมตรงข้าม เหมือนจะกำลังยิ้มให้กับผม เธอใส่เสื้อสีดำ ผมสั้นระดับคาง ตาเรียวยาวเหมือนในรูปโปรไฟล์ไม่มีผิด ผมรีบก้มหน้าหลบลงไป ตามองที่มือถืออย่างเดียว มีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้น มิวได้ส่งรูปภาพแล้ว ผมกดเข้าไปมือสั่นๆ มันเป็นรูปของผมกำลังนั่งก้มหน้าเล่นมือถือ โต๊ะผม แก้วกาแฟผม ผมเริ่มรู้สึกหนาวในอก ตัวสั่นออกมาอย่างหยุดไม่ได้ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นจนหัวใจแทบจะเต้นตามจังหวะนั้น ผมค่อยๆยกสายตาขึ้นมอง หญิงสาวโต๊ะตรงข้าม เธอเดินมาอยู่ตรงหน้าผมทันที เธอคือมิวนั่นเอง เธอยิ้มแล้วพูด ในที่สุดเราก็ได้เจอกันจริงๆสักที ผมช็อกมาก อ้าปากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่จู่ๆไฟในร้านก็กระพริบมืดถี่ๆ เสียงเครื่องชงกาแฟดับวูบ เสียงลูกค้าเริ่มฮือฮากัน ผมหันไปมองรอบๆแค่แป๊บเดียว แล้วกลับมามองที่เธออีกที แต่เธอก็หายไปเหมือนกับอากาศ เก้าอี้ที่เธอนั่งไว้ตอนแรกกลับเปียกน้ำเหมือนมีใครเพิ่งขึ้นมาจากฝน โทรศัพท์ผมสั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น ขอบคุณนะที่มาหาเรา คืนนี้เจอกันอีกนะที่ห้องเธอ หน้าจอมือถือกลับกลายเป็นสีเทาหม่นเหมือนเดิม พร้อมข้อความคุ้นเคยแสดงขึ้นมาตรงกลางจอ เนื้อคู่ของคุณกำลังเข้าใกล้คุณแล้ว ผมได้แต่นั่งเหม่อ ตอนนี้เหมือนสมองแทบไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลังจากเหตุการณ์นั้น ผมกลับถึงคอนโดตอน3 ทุ่ม ฝนเริ่มตกอีกครั้ง เสียงหยดน้ำกระทบระเบียงคล้ายกับเมื่อคืน แต่ครั้งนี้มันทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจมากกว่าเดิม ผมโยนกระเป๋าไว้บนโซฟา ถอดเสื้อแจ็คเก็ตที่ยังเปียกชื้น แล้วเดินไปหยิบผ้าขนหนู ในหัวยังคงวนเวียนอยู่กับภาพหญิงสาวในร้านกาแฟ เธอหายไปต่อหน้าต่อตา หรือมันเป็นภาพหลอนจริงๆ ผมพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นเพราะพักผ่อนน้อย แต่ลึกๆแล้ว ผมรู้สึกได้เลยว่ามีบางอย่างไม่ปกติ ขณะที่กำลังจะเข้าไปอาบน้ำ เสียงแจ้งเตือนแอป Soulmate ก็ดังขึ้นจากโต๊ะหัวเตียง ผมหยุดนิ่งไม่อยากหันไป แต่สุดท้ายก็ต้องเดินกลับไปหยิบโทรศัพท์ หน้าจอสว่างขึ้น และไอคอนรูปหัวใจสีเทาปรากฏอยู่บนหน้าจอ เหมือนไม่เคยหายไปไหน ผมกลืนน้ำลายก่อนแตะเปิดแอป พื้นหลังสีเทาหม่นคุ้นตาปรากฏขึ้น พร้อมข้อความข้อความเดียวจากมิวเท่านั้น คืนนี้เราอยู่ในห้องเดียวกันแล้วนะ หัวใจผมเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมา ผมมองไปรอบๆห้อง ทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่บรรยากาศกลับหนาวเย็นอย่างประหลาด ลมหายใจผมเริ่มกลายเป็นไอขาว เหมือนอุณหภูมิทั้งห้องลดลงทันที ผมก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ ทันใดนั้นมีเสียงบางอย่างดังมาจากระเบียง เหมือนมีคนกำลังขูดกระจกด้วยเล็บ ผมเดินเข้าไปใกล้ประตูระเบียง ม่านบางพลิ้วไหวจากลมฝนด้านนอก แต่สิ่งที่ผมเห็นสะท้อนในกระจกกลับไม่ใช่แค่เงาของผม เธอหญิงสาวผมสั้นในรูปโปรไฟล์ยืนอยู่ข้างหลังผมในเงาสะท้อน เธอยิ้มรอยยิ้มบางๆที่เย็นเฉียบจนผมขนลุกทั้งตัว มีเสียงข้างหลังดังขึ้น ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วจริงๆ ผมหันกลับไปทันที แต่ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เหลือเพียงกลิ่นน้ำหอมบางๆลอยอบอวลในอากาศ ผมพยายามตั้งสติคว้าโทรศัพท์แล้วจะโทรหายามข้างล่าง แต่พอกดไปที่รายชื่อ หน้าจอแสดงชื่อผู้ติดต่อทั้งหมดเป็นมิวซ้ำๆเต็มไปหมด ทุกเบอร์ ทุกชื่อ ถูกแทนด้วยชื่อคนคนเดียว แล้วเสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้นอีกครั้ง จู่ๆจอมือถือของผมก็กระพริบถี่ ภาพวิดีโอคอลถูกเปิดขึ้นอัตโนมัติ หน้าจอเต็มไปด้วยภาพในห้องผมเองจากมุมตรงระเบียง กล้องจับภาพผมยืนอยู่กลางห้องเหมือนมีใครถ่ายอยู่จากด้านนอก ผมวิ่งไปที่ระเบียงทันทีดึงม่านออก แต่ข้างนอกมีเพียงสายฝนโปรยบางๆ ไม่มีใคร พอหันกลับมาอีกที ประตูห้องน้ำเปิดแง้มอยู่ ทั้งที่ผมจำได้ดีว่าผมยังไม่ได้เปิดเข้าไป เสียงน้ำไหลเบาๆดังจากข้างใน ผมเดินเข้าไปช้าๆ มือสั่นขาสั่น ในกระจกเงาเหนืออ่างล้างหน้า มีละอองไอน้ำจับเต็มบาน แต่มีข้อความถูกเขียนไว้ด้วยนิ้วที่เปียกน้ำว่า คืนนี้เธอจะเป็นของเรา ผมถอยหลังชนกำแพง โทรศัพท์ในมือสั่นอีกครั้ง วิดีโอคอลเชื่อมต่ออัตโนมัติอีกครั้ง แต่คราวนี้ภาพในจอคือมุมตรงเตียงนอนของผม ผมผลักประตูออกจากห้องน้ำทันที บนเตียงมีรอยบุ๋มเหมือนมีใครนั่งอยู่ เสียงผู้หญิงกระซิบออกมาจากโทรศัพท์ เสียงเบาแต่ชัดเจน เราบอกแล้วไงว่าอยู่ห้องเดียวกันแล้ว ผมขว้างโทรศัพท์ลงพื้นจนแตก ไฟในห้องดับพึบในทันที ทุกอย่างมืดสนิทเหลือเพียงเสียงฝนและเสียงลมหายใจบางอย่างใกล้ๆหูของผม อย่าไปนะ อยู่กับเรา ผมพยายามจะวิ่งไปทางประตู แต่ขาเหมือนถูกบางสิ่งดึงไว้จากด้านหลัง มือเย็นเฉียบจับข้อเท้าผมไว้แน่น ไฟแวบติดอีกครั้ง ผมรีบหันขวับไป เมื่อแสงไฟตกกระทบ ผมเห็นใบหน้าที่สยดสยองกำลังจ้องตรงมาที่ผม เธอยิ้มเล็กๆ ตัวราบนอนไปกับพื้น มือดึงขาของผมไว้ ผมตะโกนออกมาอย่างสุดเสียง ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลงไป เช้าวันถัดมา เสียงโทรศัพท์ปลุกดังขึ้นตามปกติ ผมลืมตาขึ้นบนเตียงเหมือนทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ โทรศัพท์วางอยู่บนหัวเตียงไม่มีรอยแตก แต่แอป Soulmate Plus ยังคงอยู่ในเครื่อง ผมพยายามบอกตัวเองว่าเมื่อคืนคือฝันร้าย แต่พอลุกขึ้นนั่ง ผมเห็นคราบน้ำบนปลายเตียง และรอยมือเล็กๆที่ยังชื้นอยู่ที่ขาผม โทรศัพท์ผมสั่นขึ้นมาอีกครั้ง หมายเลขที่ไม่รู้จักโทรเข้ามา หน้าจอขึ้นชื่อผู้โทรว่า มิว เสียงผู้หญิงดังออกมาทันทีเมื่อผมกดรับ เมื่อคืนสนุกไหม วันนี้อย่าลืมเปิดประตูนะ แล้วสายก็ตัดเงียบไป แต่มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นทันที ผมหันไปมองด้วยหัวใจเต้นแรง มือสั่นไปทั้งตัว ก่อนที่จอมือถือจะกลายเป็นสีเทาหม่น และแสดงข้อความใหม่โผล่ขึ้นมาตรงกลางหน้าจออีกครั้ง เนื้อคู่ของคุณมาถึงแล้ว และไฟในห้องก็ดับวูบลงพร้อมกับเสียงประตูแง้มเปิด